สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของผลหุ้นดาวโจนส์นะครับ ที่เพิ่งออกไปเมื่อ เมื่อกี้นี้นะครับ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เลขสามตัวบนออก สองห้าเก้า สองตัวล่างออก เจ็ดเก้า นะครับ ก็ถ้าดูตามที่ให้นะครับ เข้าข้างบนนะครับ สูตรเข้าข้างบนนะฮะ สองตัวบนตามที่ตั้งใจไว้นะครับ แต่ผมจับให้เข้าแค่เลขเก้านะครับ เลขเก้า ถ้าดูตามเครื่องหมายถูกสีแดงเห็นไหมครับ ผมให้มา สอง สาม สี่ แต่มันออกห้านะครับ หลักสิบ ส่วนหลักหน่วยออกให้แปด เก้า หนึ่ง ออกเก้านะครับ อันนี้ อันนี้ให้แม่นนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งเลขที่ผมจับให้แม่นและไม่แม่นนะครับ มาผสมกัน แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับ ถือว่าสูตรมันถูกนะฮะ แต่ที่มันน่าสนใจนะครับ ก็คือว่าเลขห้าไม่ อ่า เลขห้ากับเลขห้าไม่อยู่ใน ในสูตรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนิดนึงนะครับ มาดูหลักหน่วยก่อนนะครับ หลักหน่วยนี่เข้าเลขเก้า ก็ถือว่า ถือว่าแม่นนะครับ สูตรนี้นี่คือทิศทางการวิ่งของเลขเด่นนะครับ คือเลขที่ถูกต้องนะฮะ แปด อันนี้หลักหน่วยใช่ไหมนะครับ นี่นะครับ เข้านี่ แปด เข้านี่ เก้า เข้านี่ ศูนย์ เข้านี่ ศูนย์ เข้านี่ แล้วก็ เก้า ตัวนี้ก็ไปเข้า สองห้าเก้า นะครับนี่นะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ หลักสิบ อันนี้ต้องใช้ ผมเขียนว่าจินตนาการนะครับ ก็คือ ปิดช่องว่าง จะเห็นว่ามันมีเลขหนึ่งสองสามเรียงกันมานะครับ แล้วก็ ที่เคยบอกว่าถ้ามันขึ้นไปตรงๆนะครับ เลขมันควรจะออก ขึ้นไปตรงๆ หรือไม่ก็ไปซ้าย หรือไม่ก็ไปขวานะครับ แต่ทางฝั่งขวามันมีสามกับหก ฝั่งซ้ายมันเรียงมาหนึ่งสองสาม ฝั่งขวามันก็ควรจะมีสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกติดกันนะครับ เลขห้านี้เป็นเลขที่อยู่ในอากาศนะครับ มันแฝงตัวอยู่ ในช่องว่างระหว่างสามกับหก ผมเน้นสี่นะครับ มันออกห้านะฮะนะฮะผมเน้นสี่ติ๊กเครื่องหมายถูกเลขสี่ไว้ แต่มันออกห้า ห้าตัวนี้นะครับ ก็ไปเข้า ที่นี่นะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านดูวิธีนะครับ เทคนิค เทคนิคนะครับของการ จับเลขนะครับ แล้วก็ ผลว่ามันออกยังไงนะครับ บางทีผมก็จับให้ไม่ถูกนะครับ อย่างนี้ผมจับให้ไม่ถูกนะครับเนี่ยนะฮะผมเน้นให้สี่แปดนะฮะ สามเก้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะฮะ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แต่ผมไม่สามารถที่จะจับออกมาให้ได้ทุกชุดนะครับ มันเยอะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ยี่สิบชุด ยี่สิบชุด ตัดออกไป สิบสองชุด เหลือแปดชุดนะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดนี่มีแค่แปดชุดนะครับ ก็ถือว่าผมให้ไม่ถูกแต่สูตรมันถูกนะครับ ก็จะเอาสูตรนี้ไปใช้ต่อในวันถัดไปนะครับ หวังว่ามันจะเข้าต่อนะฮะ ถ้าใครจับเลขห้าเก้าถูกก็ยินดีด้วยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ